ถ้าคุยกันเรื่องจักรยานไม่มาหาคนนี้ไม่ได้นะครับผมพี่ภูมินะฮะหรือว่าพี่ณัฐเทพ
อันเนี้ยตอนที่ซื้อเนี่ย Peter Sagan ได้แชมป์โลกสมัยที่สามด้วยจักรยานคันนี้
เอาเหรอโอ้แพงไหมตัวเนี้ยอยากรู้
เออ สามแสนกว่าบาทสามแสนกว่าบาท
ล้อคู่เท่าไหร่ตอนนั้น
เป็นแสน
คู่เป็นแสนนะ
เกียร์ก็เป็นไฟฟ้านะครับเนี่ยมีแบตเตอรี่แม่งถอดได้อ่ะกด
เกียร์ไฟฟ้า หุยเอ้าดูเกียร์
นะแล้วอันนี้คือไม่มีสายนะแม่งเป็น wireless หมดเลย
อ๋อเป็น wireless หุยอยากซื้อปั่นละ
<laughs> เจ๋งอ่ะ
อยากรู้เฟรมอย่างเดียวเท่าไหร่
สองแสนกว่าบาท
เชี่ยไอ้นี่อย่างเดียว
เออ
ล้อไงล้อเท่าไหร่
ใช่ แปดหมื่นไปปลาย
ไอชุดเกียร์เนี่ย
ชุดเกียร์แสนหนึ่ง
หุยรวมๆแล้วคันนี้ก็เกือบสี่ป่ะ
ใช่
สี่แสน
เออคันนี้ก็ราคาหนักอยู่เป็ดเสร็จแล้วประมาณคันนี้ประมาณสามแสนกว่า
อุ้ยสามคันนี่ล้านแล้วนะ
ไม่รวมล้อ
ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอสด้วยการกดใส่สครับแห่กด subscribe แห่ถูกแล้ว และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ มาเราเจอแขกรับเชิญของเราแล้วสวัสดีครับพี่ภ
สวัสดีครับพูอสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับทุกคน
มิ คือวันนี้มาเยี่ยมบ้าน
อืม
วันนี้แบบว่าทำรายการใหม่ชื่อรายการคนคุยขิง
อืม
วันนี้เป็นเทปที่สามแล้วก็รายการก็จะเกี่ยวกับว่าเออเราจะมาเยี่ยมตามบ้านเพื่อนเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมีเราเขามีของ
ครับ อ่า ครับ เทปแรกเป็นพี่ออยฮะเทปสองเป็นเอมี่
เป็นพี่ออยเป็นเอมมี่อ่าคนที่สามนะฮะ
ครับผมเป็นคนที่สาม โอ้โหเป็นได้รับเกียรติมากขอบคุณมากครับ
ไม่เราจะมาหาของแบบว่าในบ้านว่าแบบเฮ้ยเรามีของอะไรที่มัน
ไม่มีครับไม่มีผิดกฎหมายครับ
ไม่ไม่ใช่ของอย่างนั้นดิหมายถึงว่าของสะสมหรือของที่เราชอบ
อ่าโอเค
มาขิงกันดูซิว่ามีของอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง
เอาไปดูดิผมก็จริงๆก็ถือว่าเป็นสายสายปั่น happy อย่างเดียว
เอาง่ายๆแล้วพูดถึงจักรยานมาถึงก็รู้แล้วเนี่ยหันไปข้างหลังเนี่ยก็เห็นแล้ว
เออ ครับเออ
อืม
คือจริงๆแล้วก็น่าจะเป็น hobby ที่ทำเยอะสุดแล้วตอนนี้คือกินเวลานอกเหนือจากแบบทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นหลักเลย
แล้วว่าเดี๋ยวคุณดูดูจะชอบยี่ห้อนี้นะ
เออคือมันแล้วแต่คนนะจักรยานเนี่ยบางทีมันเหมือนแต่ละแบรนด์มันก็แล้วแต่คนชอบ
อ่า
เหมือนรถอะเอาง่ายๆเข้าใจป่ะเหมือนเฟียเราก็ชอบ
อ่าอ่าอ่าแล้วเราชอบแบรนด์ไหนอันนี้มันชื่อแบรนด์อะไรนะ
Specialized
Specialized
คือมันเป็นแบรนด์ของอเมริกาซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบเราชอบ marketing มันมีเรื่องราวดี
อ่า
มันเป็นแบรนด์เดียวที่มีอุโมงค์ลมเอาไว้ test จักรยาน test หมวก
ฮะ
test รถจริงๆมันเป็นยี่ห้อเดียว
จริงเหรอโอ้โหมีอุโมงค์ลมเหรอ
ที่ลงทุนทำอุโมงค์ลมแล้วก็ทำ อาร์ แอนด์ ดี เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าความลู่ลมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจักรยานเขาจะนำหน้าคนอื่นเสมอ เออเรื่องเทคโนโลยี
ไอแบรนด์เนี้ยผมรู้ผมรู้ผมรู้
ถูกถูกไอ้จำได้ป่ะ
ไอแบรนด์เนี้ยผมรู้ฮะ
จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วอ่ะมันมาจากคุณด้วยนะส่วนหนึ่ง
จริงเหรอ
<laughs> ที่เราไปไปแบบว่าเซียนปั่นจักรยานด้วยรุ่นแรกๆเลยนะเว้ยสองพันสิบสอง
คือ
สองพันสิบสาม
เซียนปั่นจากโอ้โหสองพันสิบสองเซียนปั่นจักรยานมากจะไปซื้อจักรยานสำเร็จพี่ภูมิบอกว่าพอซื้อสำเร็จไม่ดีหรอก
เออ ใช่ ไม่ดีไม่ดีลงทุน
ต้องซื้อแบบ custom เราไปหาประกอบด้วยตัวเอง
เออ
อืมจิ้มไปจิ้มมาแสนห้า
แสนหกกูจำได้
โอ้ยแสนหกด้วย นี่จักรยานผมฮะสุดท้ายแล้วเขาควรจะไปอยู่กับเจ้าของที่แท้จริงคุณเห็นไหมฮะ
คันนี้ ไม่ก็คือคุณซื้อมาแล้วคุณก็ไม่ปั่นปล่อยมันทิ้งไว้เลย
เขาก็เลยมารวบต่อฮะ
ใช่
จำได้ว่าซื้อจักรยานแถมหมวกด้วยเหรอ
ใช่
แถมหมวก
อันนี้คือที่ที่ภูมิพาไปเลือก
พาไปเลือกคือพับ
เขาเขารู้ว่าจะเป็นของเขาไง
พอรู้ว่าไอเนี้ยแม่งตัวเท่ากันเสร็จแล้ว เราก็เลือกเฮียเฟรมนี้แม่งกูชอบว่ะแต่ว่าให้พอสมาซื้อแล้วกัน
เบาเบาเฟรมนี้ไม่กี่กิโลแม่งเบาจัด
เออเฟรมนี้แม่ง เบาตัวท็อป
แล้วล้อนี่ซิปล้อซิปจำได้ล้อคาร์บอน
ล้อซิปเออ คาร์บอน
พากูไปขี่สนามเขียว
เออพาไปขี่ที่สนามบินเลยนะ
ไม่รอกูเลยเลยจนน็อกรอบกูอีกรอบเลยกูอยู่ปั่นอยู่คนเดียวโอ้โหมันเหงาอ่ะ
ไม่เอาแล้วถอดใจ
เออ
มาต่อใจ
ถอดใจ
เข้าแผน
ก็เลยทิ้งจอดทิ้งไว้เข้าแผนเรา
เข้าแผน
เราก็ไปช้อนต่อเฮ้ยพอสเสียดายจักรยานเหมือนกูซื้อต่อเอง
ไปช้อน
<laughs> รวบตึง
เอางี้ดีกว่าเรามาดูจักรยานพี่ภูมิบ้างดีกว่า
คือโอเคพอมันเริ่มเป็นความชอบจากแบรนด์ Specialized เนี่ยมันก็มาเป็น Specialized ต่ออันนี้คือ Tarmac เอส แอล โฟร์ ใช่ป่ะ
อ่า
รุ่นสี่อันเนี้ยพอข้ามไปอีกทีผมไปรุ่นหกเลย
อ๋อรุ่นหกก็ใหม่ข้ามอีกอีก step หนึ่ง
ใช่ใช่เพราะผมพอห้ารุ่นห้าเนี่ย body มันคล้ายกันแต่พอหกปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยน body เป็นแบบดูดิสังเกตว่าตอนแรกมันจะเป็นสามเหลี่ยมเต็มๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อันนี้มันลดสามเหลี่ยมลงมาอ่ามันก็ดูซิ่งขึ้น
อ๋อเออว่า
ใช่แต่รุ่นนี้ เอส แอล หก เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนเทคโนโลยีดึกดำบรรพ์ที่แบบดีที่สุดแล้วคือ rim brake สมัยนี้มันเป็นดิสเบรกอย่างนี้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมเป็นดิสเบรกทุกจักรยานเกือบทุกอย่างเป็นดิสเบรกหมดแล้วอันนี้คือ
อ๋อเหรอ อ่าเป็นดิสเป็นดิส
rim brake ก็คือเบรกขอบล้อ
อ่าเบรกขอบล้อที่บอกไง
เบรกขอบล้อใช่
เบรกแรงไม่ได้
ใช่คือ
พอเบรกแรงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
คือคือแบบว่าหน้าฝนหรือลงจากเขาถ้าเกิดบางทีด้วยบางทีขอบคาร์บอนน่ะขอบคาร์บอนมันจะเป็นถ้าเกิดร้อนมากๆมันจะ
มันร้อน
delaminate หมาย
คืออะไรพี่
หมายความว่ามันร่อนน่ะ เออ
อ๋อมันอ๋อ
คาร์บอนมันเป็นชั้นๆไงมันอัดเป็นชั้นๆเนี่ยพอมันร้อนมากๆมันสลายตัวมันก็แบบเออล้อแหกใช่ใช่ล้อแหกเลย
พอเบรกมากแล้ว ล้อล้อแหกไอ้เหี้ย แล้วล้อเท่าไหร่นะล้อคู่เท่าไหร่ตอนนั้น
เป็นแสน
คู่เป็นแสนนะ
แต่สมัยก่อนไม่ค่อยดีนะสมัยนี้พวกคาร์บอนมันดีดีขึ้นแล้วใช่ตัวนี้ก็คือเป็น
จริงเหรอ
rim brake ที่ดีที่สุดก่อนที่มันจะเปลี่ยนมาเป็นดิสเบรก
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือ เอส แอล หก
แพงไหมตัวเนี้ยอยากรู้
ตอนที่ซื้ออ่ะประมาณ สามแสนกว่าบาท สามแสนกว่าบาท
โอ้ย
คืออันนี้ถือว่าถูกนะถ้าเกิดซื้อแบบ complete bike อ่ะประมาณสี่นิดๆสมัยนั้นนะ
อ๋ออันอันอ๋ออันนี้คือพี่ซื้อซื้อมาประกอบถูกปะ
ซื้อมาประกอบเองก็คือหิ้วเฟรมเข้ามา
อ๋ออันอันอันนี้ที่คือคือพี่ไปหิ้วมาจาก
ที่อเมริกาอันนี้ก็เฟรมหิ้วเหมือนกัน
อ๋อนี่หิ้วเหมือนกันไปเอามาเองเหรอ
อันนี้ก็หิ้วเหมือนกัน คือพี่พี่นาไปหิ้วมาให้
อ๋อ
เออของขวัญวันเกิด
นึกว่าไปเอามาเองให้แฟนถือมาให้
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดเอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน
อ๋อโอเค
อันเนี้ยตอนที่ซื้อเนี่ยเมืองไทยอ่ะมันมีไซส์เดียวเว้ยเพราะมันเป็นเฟรม
เสียวหมดเลย
limited edition
อ๋ออันนี้คือ limited อื
limited เออเฟรมรุ่นของ
ม
Peter Sagan ซึ่งมันเป็นแชมป์โลกสามสมัย
อ่าที่เป็นไอดอลเราปะ
ที่เป็นไอดอลของเราอ่าปีเตอร์ซากันนะครับเสร็จแล้วปีนั้นน่ะตอนที่เราตั้งใจซื้ออ่ะเอามาอีกตรงนี้มาดู
อืม เออนี่นี่คือคนนี้ใช่ไหมอ๋อ
คือคนนี้คือคนนี้ครับคือคนนี้ปีเตอร์ซากัน
เนี่ยอ๋อซื้อนี่ไอดอลอ่ะแล้วซื้อจักรยาน
คือเฟรมเนี้ยที่อยากได้มากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตอนวันที่เขาเปิดตัวเราไม่ไปเว้ยที่อื้อจือเหลียงอ่ะตอนนั้น Sport for Life เขาเป็นคนนำเข้าแบรนด์ Specialized
อ่า
ที่ตึกอื้อจือเหลียงตรงพระรามสี่เสร็จแล้วเราไม่ยอมไปเขาก็บอกว่าเนี่ยมีไซส์ห้าหกคันเดียวนะครับคือไซส์ผม
เออ อ๋อไอ้
หมายถึงจักรยาน
เลยเหมือนเหมือนกันเลยห้าหกเหมือนกัน
เสร็จแล้วเราไม่ไป
จักรยาน โอเค
แล้วคืนวันนั้นน่ะมันถ่ายทอดสด Peter Sagan ได้แชมป์โลกสมัยที่สามด้วยจักรยานคันนี้
เอาเหรอโอ้เสียดายไปกัน
เออ เราก็เลยเชี่ยเอ้ยทำไมเราไม่ไม่งั้นเราได้ซื้อในงานแล้วไง
ทำไมเราซื้อก่อน อ๋อ
เราก็เลยอดชวดเราก็เลยกลายเป็นความฝังใจเราก็เลยพลิกแผ่นดินหาเฟรมอันนี้โดยไปหาที่อเมริกา
เหรอ
ให้พี่นาน่าหาให้นางก็
มีนาน่าหาให้เหรอ
นางก็แบบ search หาเออโทรไปแบบอีเมลถามร้านนี้มีไหม
โหแสดงว่านี่มันแพงเฟรมนะเนี่ยเฟรมเฟรมอย่างเดียวเนี่ย
จนได้มา เออเฟรมเฟรมอย่างเดียวประมาณแสนหก
เฟรมอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยนะมีแค่เหล็กอ่ะ
แล้วก็เออพวกเกียร์พวกบาร์โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยล้อเลยเลยก็รวมเบ็ดล้อประมาณเกือบแสนเก้าหมื่น
อืม ล้อนี่แสน อืมจักรยานนะ
เออเออ
อืมอันนี้อ๋ออันนี้คือคันแบบ limited
เออ limited คันแรกที่แบบว่าแบบกูใส่เต็มเลย
กูอยาก กูต้องหา
เออ
โอ้โหแล้วแบบเข้าใจ feel ปะพอเฟรมมัน
เออ
limited แล้วอะของทุกอย่างที่มันติดอะมันก็จะเป็นของธรรมดาไม่ได้เว้ย
มันก็ต้อง top ใช่ มันต้อง top เบรกเนี่ยคือเบรกส่วนใหญ่ถ้ามันเป็น groupset ของ SHIMANO ใช่ไหมครับ
เออ
มันก็จะเป็นเบรกของ SHIMANO แต่อันเนี้ยมันพิเศษก็คือเราใช้เป็นเบรกตัวเบา มันเป็นยี่ห้อเขาเรียก Cane and Creek หรืออี
อืม
อี มันก็จะเป็นเบรกที่แบบว่า
มันดูดีเนาะ
ซี เอ็น ซี จากอลูมิเนียมเบา คือ สอง อันน่ะเทียบเท่ากับ หนึ่งอัน
หนึ่งอันหนึ่งอันของยี่ห้ออื่นอ่าอ๋อ
เอ่อ ของยี่ห้ออื่น น้ำหนักมันเบามาก
วันนี้กี่โลวะเนี่ย
คันนี้ประมาณ หกจุดหก โล สำหรับไซส์นี้ถือว่าเบานะ
แล้วตอนคันแดงผมเท่าไหร่อ่ะ
คันนั้นประมาณเจ็ด
อ่าก็ต่างกันนิดเดียว
เออ
มันเท่ตอนไหนเลยวะพอปั่นลงแล้วแบบ เฮ้ยไงวะเฮ้ยเออเดี๋ยวกูไปแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยจักรยานอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ดีกว่า
เฮ้ยโทษทีเอ้ยเอ้าปะโทถืออยู่ไม่รู้สึกตัว
โอ้โห เออเอ้ย คือจักรยานเขาขิงกันเรื่องความเบาไงยิ่งเบาแม่งยิ่งแพง
แบบ นี่คือคันแรกที่จริงจังที่เราเก็บเงินมาเพื่อคือแรก
ใช่ ที่รู้สึกว่าเชี่ยเงินเป็นแสนซื้อจักรยานนึกออกป่ะ
ๆอ๋อเพราะตอนนั้นเพราะตอนแรกๆเหมือนว่าเราขี่แรกๆเราก็ลองก่อนไงว่า
เออ หลักหมื่นปลายๆ ใช่
เรากลัวเราจะไม่ชอบขนาดนั้นใช่ไหมเพราะตอนนี้ลึกแล้วนะนี่ปั่นมากี่ปีแล้ว
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็ถือว่าปั่นมาประมาณห้าปีแล้วห้าหกปีแล้ว
ปั่นจริงจังใช่ไหม
ใช่ คันนี้ซื้อตอนประมาณสองพันสิบเจ็ด
เบาเนอะ
กระเป๋าก็เบาไปด้วยตอนซื้อ
เบาอ่ะจริงเหรอ
<laughs> คันนี้เนี่ยก็คือตระกูล Tarmac ของแบรนด์ Specialized เนี่ยมันก็คือจะเน้นเป็นเบาเอาไว้ขึ้นเขา
อ่า
แต่สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เขาเน้นเป็นจักรยานทางราบ เขาเรียกว่า Aero Frame
ก็คือ อ๋อ Aero Frame ที่ออกตัวเร็วๆอ่ะอ่ามันจะมีเมื่อก่อนรู้รู้
เออเออเออเอาตัว ที่มันจะแบบว่ามันจะเน้นลู่ลม
ใช่ใช่อันนี้คือออกตัวแรงปะ
เน้นลู่ลม อันนี้คือจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นผลพลอยได้จากการที่บริษัทอ่ะมันยุบสองลายรวมกันก็คือไอ้ลายขึ้นเขา
อ๋อลายลายขึ้นเขาก็
กับลาย Aero ก็คือ Venge Venge คือตัว
อ๋อ
Aero ใช่ไหมกับตัว Tarmac ที่ไว้ขึ้นเขา เอามารวมกันเป็น
อ่า
Tarmac ตัวใหม่
อ๋อมารวมกันเป็นตัวนี้
ใช่ ก็จะเป็นเอ่อ Specialized Tarmac เอส แอล แปด นะครับ เอส แอล แปด ก็จะเป็นตัวตัวเรือธงของแบรนด์นี้ตัวล่าสุด เหมือนพูดง่ายๆถ้าเป็น
อืม
Toyota ก็คือเหมือน Toyota Camry อะไรเงี้ย
เอาตัวท็อป
เป็นเป็นตัวท็อปที่ขายดีที่สุด
อ่า
อ่าสำหรับแบรนด์ Specialized ก็คือตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นรถถนนนะ road bike
อัน นี้ก็ซื้อประกอบปะ
อันนี้ก็คือซื้อเฟรมแยกมาอุปกรณ์ต่างๆ พวก hand เฮิร์เราก็ซื้อแยกของเรามาใส่
อ๋อซื้อแยกมาใส่
ใช่
จักรยานมันดีอย่างที่ชอบคือมัน fitting ได้ไงแบบว่าใส่ของที่เราชอบอ่ะเฮ้ยกูชอบอันนี้กูใส่แบบนี้ทรงนี้ยี่ห้อนี้บางทีเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าให้มันแพงมากมันสามารถคุมราคาได้แต่แนะนำนะฮะเราจะไม่ไปกับเพื่อน
ใช่ ใช่ เออ ใช่ ใช่ใช่
เพราะถ้าคือว่าถ้าไปคนเดียวอาจจะคุมราคาได้สักแปดหมื่น
แม่งเลย เออเออเออ
ถ้าไปกับเพื่อนแสนหก
แสนหก อ่ะ
อ๋อแต่นี่คือแบบคือตัวที่ขายดีตัวท็อปที่ขายดี
ตัวที่ขายดี ใช่ของแบรนด์ Specialized ซึ่งก็คือ Tarmac เอส แอล แปด ตอนนี้มันมาตั้งแต่
อืม
เอส แอล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้คือเป็นตัวล่าสุดเป็นแปดละรุ่นที่
แปดแล้วเหรอ
แปด
อ๋อและนี่ feel ปั่นมันคล้ายกันไหม
คล้ายกันตรงที่ว่าเหยียบแล้วพุ่งมาเลย แต่ดีกว่าตรงใช่ดีกว่าก็คือตรงที่มันนุ่มกว่าแล้วก็เบากว่า
อ๋อตีนต้น
คือจริงๆแล้วรถดิสอะด้วยเทคโนโลยีของมันน่ะน้ำหนักมันเยอะกว่า
แต่เวลาปั่นน่ะเบากว่า
เฟรมมันเบากว่า หมายถึงว่าเฟรมรุ่นนั้นน่ะตอนที่มันออกมามันถือว่าเบาแล้วนะเจ็ดร้อยเก้าสิบสองกรัม
อันนี้เบากว่า
เบากว่า อันนี้หกร้อยเก้าสิบกว่ากรัมอะไรเงี้ย
อ๋ออีเฟรมอันนี้เบากว่าแต่ว่าอันนี้มันหนักพวกอุปกรณ์เบรกอ๋อ
เบากว่า ใช่ เพราะว่าพอมันเป็นดิสเบรกเนี่ยมันไม่มีริมเบรกตรงนี้ก็จริงใช่ไหมครับ แต่อุปกรณ์เบรกมันจะไปอยู่นี่หมดเลย มันก็ต้องมีดิสเบรกเพิ่มขึ้นมาตัวคาลิปเปอร์ ตัวสายที่เป็นไฮดรอลิก คือของเดิมมันจะเป็นเคเบิล
เอาเป็นสาย
อันนี้เป็นสายเคเบิลมันเบากว่าไง แต่พอเป็นสายไฮดรอลิกสายพวกเบรกไฮดรอลิกเนี่ยครับ
อ่า สายถักเงี้ยเหรอสายแข็ง
มันเป็นสายน้ำมัน
เอาเหรอ
เหมือนเออเหมือนมอไซค์แล้วไง ต้องมีไล่น้ำมันมีมีแล้วเดี๋ยวจักรยานแม่งมีแล้วเว้ย
มีแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบทุกอย่างเป็นไฟฟ้า นี่เกียร์ก็เป็นไฟฟ้านะครับเนี่ยมีแบตถอดได้เห็นนะแบตเตอรี่แม่งถอดได้เออพอสลองถือถือนี้ไว้
เชดเกียร์ไฟฟ้า อืม
สมมุติเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ใช่ป่ะ อ่ะพอสลองกดตรงนี้มันจะมีปุ่ม ตรงนั้นก็มีปุ่ม ฝั่งซ้ายคือปรับเกียร์ขึ้น อ่ะกดลองกด
หุย
เห็นนะ
เฮ้ยเป็นระบบไฟฟ้าดิมีไฟติดเห็นเปล่าจุดเกียร์
<laughs> ไฟฟ้า แล้วอันนี้คือไม่มีสายนะแม่งเป็น wireless หมดเลย
อ๋อเป็นไวเลส
เป็น wireless หมดเลย
เชี่ย
เห็นนะ
หุยอยากซื้อปั่นละ
<laughs> เจ๋งอ่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เบรกพอมันเบรกเป็นเบรกน้ำมันอ่ะแม่งนุ่มมือมันไม่เหมือนเคเบิล่เออ
นิ มไม่มีตึงมืออยากรู้เท่าไหร่คันนี้
อ่ะ
<laughs> เฟรมอย่างเดียวเท่าไหร่
เฟรมอย่างเดียวเนี่ยประมาณสองสองแสนกว่าบาท
เชี่ย
เฟรมอย่างเดียวนะ
ไอ้นี่อย่างเดียว
เออ <laughs> สองแสนนิดๆเออ
หนักกว่านู้นอีก สองแสน
สองแสนราคามันขึ้นไปไกลมากเลยอะ
เฉพาะเฟรม
เฉพาะเฟรม
เฉพาะอิเล็กเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยล้อไงล้อเท่าไหร่
เฉพาะเฟรม ใช่ ล้อตอนที่ซื้ออันนี้ประมาณแปดหมื่นปลายๆเออ
แต่มันน่าจะแพงไอ้ชุดเกียร์เนี่ย
ล้อก็ไม่ ชุดเกียร์แสนหนึ่ง
เชี่ย
เออ
เกียร์แสนฟ้า ว้า
<laughs> เยี่ยแหละมันแพงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
โอ้ยคันนี้ถ้ารวมแล้วก็แพงกว่าคันนู้นดิ
แพงกว่า แพงกว่า เกียร์คือเกียร์เนี่ยปกติแล้วถ้าพอเริ่มจริงจังอะมันต้องมี
เฟรม
power meter power meter ก็คือเป็นตัวที่ไว้วัดพลังงาน output ของเราเวลาเรากดอะเรากดได้หนักแค่ไหน
มีวัดพลังงาน
เพื่อเวลาเราฝึกอะเราจะได้รู้ไง
อ่า
ว่าตอนเนี้ยเราเพราะว่าเราดูแค่หัวใจหรือดู
มันไม่พอ
ดูมันไม่พอ เราต้องดูเวลาเราดูว่าเอ้ยเราสามารถผลิตพลังงานได้เขาเรียกว่า produce วัตต์ได้เท่าไหร่อะเออเพราะเวลา
เพิ่มความเสถียร
ใช่ก็คือเวลาเราปั่นเราก็จะได้รู้ว่าโอเค
ในการ
ลองปั่น สองร้อย วัตต์ สิบ นาทีเราทำได้ไหม หรือถ้าเกิดเราจะเพิ่มขึ้น
โอ้โห
สองร้อยห้าสิบ วัตต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการฝึกโดยที่เรามีตัวเลขไว้ดูได้ ซึ่งทุกอย่างตัวเลขมันจะเข้าไปที่คอมพิวเตอร์
ล้ำว่ะ
มันก็จะลิงก์กันพวกรอบขาความเร็วเนี่ยครับเดี๋ยวเปิดให้
ปั่นจักรยานต้องวัดรอบขากันด้วยเหรอ
ดูดูด้วยว่าแบบรอบขาเราเนียนไหม <laughs> กำลังซอยเนียนไหม
วัดรอบขาเนียนด้วย โอ้ยแหมโอ้ยโอ้ยซอยได้อยู่แล้วเพราะห้าหกไง หุยรวมๆแล้วคันนี้ก็เกือบสี่ป่ะ
ใช่
สี่แสนน่ะ
เออคือจริงๆแล้วที่ซื้อแยกอะ custom จะบอกว่าเพราะว่าภาษีเมืองไทยซื้อ complete bike มันแพงกว่า
อ๋อเพราะมันมาทั้งคัน
เพราะว่ามันถือเป็นมาทั้งคันก็คือเหมือนเป็นรถนำเข้าทั้งคันแต่พอเราซื้อเฟรมแยกซื้อแฮนด์แยกมันถือเป็นอุปกรณ์จักรยานภาษีมันต่างกัน
อ๋อ
มันก็เลยถูกกว่านั่นเอง
นี่ก็สองแสนแสนสามแสนแล้วนะ
คันนี้ประมาณสี่อ่ะ
สี่แสนนะ
เออ
แล้วถ้าเกิดแต่ถ้าซื้อสำเร็จอ่ะ
ซื้อสำเร็จประมาณห้าแสน
เอ้ยไอ้เหี้ยวางไว้ดิอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็
เดี๋ยวก็
มันก็ถูกกว่าไง
อืมวาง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 เองวางเองวางเอง
เออ
ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้นึกว่ามันแสนกว่าบาท
เออ มันเป็นเขาเรียกว่างานอดิเรกที่สิ้นเปลืองมาก
อ่า
แต่สำหรับเราอ่ะเราก็รู้นะว่ามันสิ้นเปลืองแต่เราซื้อแล้วเราใช้ยาว
เราไม่ได้ปั่นเล่นๆไงเหมือนผมไหม
ใช่แล้วผม
กูเนี่ย
<laughs> กูปั่นแล้วกูรักษา
อันเนี้ยเขาจะเป็นคนแบบว่าไอ้ซื้อของอะไรมาปุ๊บเขาจะแบบลองดูก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบซื้อของแบบแค่แบบธรรมดาก่อนลองดูก่อนชอบไม่ชอบแต่ผมเนี่ยเวลาเล่นอะไรปุ๊บซื้อสุดเลย
เออ อ่าอ่าใช่ไม่ได้ต้องสุด
ทุกอย่างเลย ซื้อก่อน
เออแล้วต้องมีเพื่อนอย่างกูด้วย
อืมสุดท้าย ใช่ไอตัวนี้เยอะอ่ะอันนี้คือคันที่กำลังซื้อคันใหม่มาแล้วขายแล้วเพื่อมาแต่งคันนี้
<laughs> อ่า ใช่เพื่อมาซื้อคันนี้เพราะว่าในหมวดจักรยานเนี่ยมันก็จะมีจักรยานเสือหมอบเสือภูเขาร้านนี้ก็จะเรียกว่า
อืม
time trial คือ
ทำไทยไอ้ที่
ทำไม่ไม่
เธอ
เออ ไม่ใช่ คือจักรยานเนี้ยเอาไว้เน้นปั่นจับเวลาก็คือเหมือนในเชิงแข่งจักรยานมันก็จะมีแข่งจักรยานถนนนะนะพวก road bike มันก็จะแยกลงอีกก็จะมีแข่งลู่แข่งลู่ก็คือแข่งในเวโลโดรม
อ๋อที่บอลกลม
เหมือนอย่าง ที่ที่หัวหมากมันจะเป็นสนามกลมๆ indoor อ่าอันนั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ๆอ่า
fix gear ไม่มีเกียร์
อ๋อฟิกเกียร์
ใช่แล้วก็แข่งถนน
อันนี้คือเหินถนน
อันนี้คือแข่งถนนแข่งถนนมันก็จะแบ่งย่อยไปอีกก็คือแข่งถนนปกติกับ time trial จับเวลา
time trial อันนี้คือตรงอย่างเดียวปะ
ใช่จะมีทางลาดมีขึ้นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คืออ๋อไม่ได้เกี่ยวว่า
ก็คือจะใช้รถแบบนี้เอาง่ายๆคือแข่ง quarter mile เออ drag quarter mile แข่ง
drag เหรออ๋อแข่ง drag
drag อ่ะเออคือเน้นเอาจับความเร็วเลยอ่ะรถใครแม่งลู่ลมสุดเน้นซิ่งซิ่งสุดๆระยะทางส่วนใหญ่ก็จะแบบสั้นๆประมาณยี่สิบห้าถึงไม่เกินหกสิบโล
แล้วระยะทางเขาไกลไหม นั่นสั้นเหรอ
สั้นไม่เพราะว่า <laughs> นี่ นี่สั้น
ลองถามเพื่อนๆดู
คือปก
ยี่สิบโลถึงหกสิบโล
ปกติแข่งจักรยานอ่ะ แข่งจักรยานถนนนะเขาจะเวลาเขาแข่งกันอ่ะเขาจะระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อยกิโล
พี่ปั่นเป็นปกติแล้วป่ะร้อยสามสิบโลปั่นได้ไหม
ร้อยสามสิบโลพี่ไม่ค่อยปั่นบ่อยหรอกแต่ว่าแบบสองสามเดือนปั่นได้นะร้อยสามสิบโลสบายร้อยโลนี่คือขนมเลยอ่ะกินใช่ร้อยโลธรรมดาพอทุกวันนี้ที่ปั่นที่สุวรรณภูมิก็คือสองรอบก็คือประมาณห้าสิบโลวันไหนคือคือก็คือสามถึงสี่รอบก็คือเกือบร้อยโลแล้วอ่ะ
ปั่นได้ไหม จริงเหรอ เขา โห มันไม่ไหวหรอกแต่ว่าเนี่ยเขาปั่นแบบซ้อมมาด้วยไง
อืม พี่จะปั่นแบบทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสามถึงสี่วันมาเป็นระยะเวลาสิบปีแล้ว
อือหือ อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันปั่นสามสี่วันน่ะ
เออ
และนี้ได้ใช้บ้างไหม
ใช้ใช้สลับกันตลอดคือคันนี้ที่ไม่มีล้อเนี่ยเพราะว่าใช้สลับล้อกับคันนี้มันเป็นดิสเบรกเหมือนกัน
อ่า
ใใช่
อันนี้ก็เป็นสาย drag ก็ฝึกถือว่าฝึกซ้อมด้วยอันนี้เร็วกว่าปะ
อันนี้เร็วกว่าจริงๆแล้วใช้ใช้แรงน้อยกว่าในความเร็วเท่ากันเอาง่ายๆคือมันลู่ลมกว่าเพราะว่าเวลาปั่นคันนี้มันคือเราเรานั่งปั่นอย่างนี้ใช่ป่ะคันนี้ถ้าปั่นมันจะเป็นแบบมันจะนั่งอยู่ข้างบนเสร็จแล้วแขนเราอะแทนที่จะจับอันนี้อันนี้ก็คือจับเอาไว้เบรกหรือเข้าโค้งเฉยๆแต่เวลาส่วนใหญ่แล้วอะเราจะอยู่ท่านี้เราก็ก้ม
ปั่นได้เออ อ๋อ อ๋อผม
นึกออกป่ะ มันก็จะลู่ลมมาก
ผมผมผมนึกว่าแบบ
มา <laughs> ชมวิวจริงๆมันก็ได้นะเออ <laughs> เฮ้ยตรงนี้เสียบแก้วกาแฟได้เว้ยตรงนี้ตรงนี้เสียบแก้วกาแฟได้เออ
อันนี้เหรอโอ้โหไอ้เหี้ย
ดูด เออคันนี้ก็ราคาหนักอยู่เฉพาะเฟรมอย่างเดียวก็ประมาณสองแสนสาม
โอ้
สองแสนสาม
เฟรมสองแสนสามเหรอแล้วพวกชุดอื่นนะแต่ล้อไม่ไม่นับเพราะว่าล้อมันสลับเอา
จานไฟ ใช่ เอ่อ พวกชุดอื่นก็จะมีแค่เบาะกับตัวนี้มันก็จะไปแพงตอนชุดควบคุมก็คือมันจะมีกล่องอย่างเนี้ยกล่องเป็นเหมือนกล่องคุมเกียร์ใช่ป่ะมันจะทำการสื่อสารระหว่างปุ่มนี้อันนี้ไว้เปลี่ยนเกียร์
โอ้โห
เอออันนี้เป็น
อันนั้นเปลี่ยนเกียร์ยังแบบเป็นเป็นนิ้วด็อกด็อกแดกแดกนะอันนี้ปิดเกียร์เป็นปุ่มจ้ะ
เป็น เป็นเกียร์อันนี้เป็น อันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือนกันก็คืออ่ะพอลองกดซ้าย
อ๋ออุ้ยเช
อ่ะ
ด
เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนข้างบนก็ได้สมมติเราอยู่ที่ข้างบนเพราะส่วนใหญ่เราจะอยู่ข้างบน
เชดเฮ้ยโหมันเป็นล้ำจังวะ
<laughs> ส่วนอันเนี้ยมันเป็นจานเดียวเพราะว่ามันยังไม่ปั่นทางราบ
มันเป็นปั่นตรงอย่างเดียว
ใช่เสร็จแล้วเราก็จะมีแค่ตัวสับจานตีถี่หลังแค่นั้นที่เราต้องซื้อเพิ่มกับตัวชุดเกียร์ซึ่งก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดหมื่น
โอ้ยสามคันเท่าไหร่แล้ววะ
รวมขาจานรวมใบจานอะไรพวกนี้ก็อีกประมาณแสนเบ็ดเสร็จแล้วประมาณคันนี้ประมาณสามแสนกว่าสามแสนสามอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยสามคันนี่ล้านแล้วนะ
ไม่รวมล้อ
<laughs> เออ
สามคันเกินล้านปะ
สามคันเกินครับจริงๆแล้วเกิน
เกินเหรอไอ้ไอ้แล้วเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือพวกแบบของสะสมจักรยานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จักรยานเนี่ย
อ่า
มันมีรองเท้ามีหมวกมันเป็นแฟชั่น you know มันเป็นไลฟ์สไตล์อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูว่าปั่นจักรยานมันไม่ได้จะมีแค่ต้องมีแค่รถนะมันต้องมีหมวกมีแว่นมีรองเท้า
อ๋อ อ๋อ เขามี costume อ่ะ
มีชุดปั่น
เป็นกูเหรอเป็นกูเหรอชุดเดียวทุกวันนะทุกปั่นหลายวัน
เออเออ
อ๋อนี่เขาแบบอ่าวันจันทร์วันจันทร์สีเหลือง
เออ อ่านี่อังคารสีชมพ
อังูคารสีชมพ
อ่าพุธสีเขียว
ู อ่าอันอันอันนี้แบรนด์อะไรเนี่ย
อ่า อันนี้แบรนด์ Never Stop Pedaling อ่าแบรนด์นี้ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ทำเสื้อผ้าจักรยานแต่เดี๋ยวนี้
อ๋อไม่ อ่าเชื่อว่าคือแบรนด์นี้
ใช่แต่เดี๋ยวนี้คือทำเหลือแค่หมวกจักรยานแล้ว
คือเราใส่ตอนขี่เหรอ
ใส่ตอนขี่ก็คือไว้ใต้หมวกอีกทีหนึ่งสมมุติเวลาเราจะใส่หมวกใช่ป่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยใส่หมวกอยู่อ่ะ
เราก็ กดลงมาก่อนเสร็จแล้วเราก็ ใส่หมวกทับลงไปเลยแค่นี้เพราะว่าอันนี้มันก็จะมีแบบมีปีกเอาไว้บังสายตาเราจากแดดนิดนึง
อ๋อ บัง บังได้เยอะเลย
เอ้ยตอนแรกกูก็คิดว่ามึงจะมีปีกทำไมวะแค่เนี้ยมึงมีไว้ทำไมวะ
เฮ้ยแต่มันช่วยนะ
เฮ้ยมันช่วย
มันช่วยแดดไงเพราะว่า
เวลาที่แดดมันอยู่เหนือตาพอดีประมาณสิบเอ็ดโมงอะหรือประมาณเก้าโมงขึ้นไปอะมันแค่นี้มันก็พอแล้วไง
อ่า
คือจักรยานอะมันไม่ได้มันจะไม่ใหญ่มันไม่แอโร่
มันไม่แอโร่
มันไม่แอโร่พอใส่อย่างนี้ใช่ป่ะมันก็จะพับขึ้นอย่างนี้ได้
อ๋ออื
อ่า
มไลฟ์สไตล์
พอพอแดดหมดปุ๊บเราพับขึ้น
อ่า
อ่าต้องมีแว่นด้วยมีแว่น
อย่างนี้ผมไปติดขนตาแบบหนาๆดีกว่าบังแดดเข้าตา
มีแว่นให้ดู มีแว่นให้ดูเออเนี่ย
นี่
เอ้ย
อันนี้เป็นแบบ
เอ้ยเอ้ยแดดมาแดดมาเอ้
นี่
ย
costume อะไรที่แพงอย่างไหมอีหมวกยี่ห้อเนี้ย
หมวกเออผมเนี่ยจะมีคอลเลกชันที่ผมชอบก็จะเป็นคอลเลกชันของคุณซากันเนี่ยแหละครับคุณลุงคุณลุงหนวดเนี่ยเออ
อ๋อนี่คือไอดอลปั่นจักรยานเขา
ก็คือเออก็จะมีมีสองคู่นี้ที่เป็นของของเขา
และอันนี้คือคอลเลกชันของอะไรนะ
คอลเลกชันของ Peter Sagan คือนอกจากจักรยานที่มี frame เป็นรุ่น limited ของเขาแล้วเนี่ยเราก็บ้ามากเราชอบเขาไง
อืม
เราก็ไปซื้อรองเท้าอ่ารองเท้ารุ่น limited edition
Specialized เหมือนกันรองเท้ายี่ห้อเดียวกับเฟรม
ใช่ใช่อ่ะอันนี้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเพราะว่าสังเกตว่าเห็นนะสีทองเทาดำทองฮะคุณต้องไปดูที่จักรยานครับ
นี่อ่ะคุณถึงโอ้โห
รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษรุ่นเดียวที่มันทำโลโก้เป็นแบบนูนขึ้นมา
เช
นะ
อ๋อ
เป็นรุ่นพิเศษรุ่นเดียวรุ่นเดียวเลยนะเห็นไหม
อ๋ออ๋อ
มันคือความ match ผมก็จะสะสมของคุณลุงหนวดคนนี้เยอะอยู่พอสมควร
ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบเขาอยากรู้
เราชอบเขาเพราะว่ามันเก่งไงมันเป็นมนุษย์คนแรกคนเดียวที่ได้แชมป์โลกติดกันสามปีซ้อน
แชมป์โลกอะไรมันปั่นถึงไหนอะ อยากรู้ไงว่ามันปั่นถึงไหน
มันปั่นกันสองร้อยโลเลยนะเว้ยช่วงที่เขาดังสุดๆก็คือเขาได้แชมป์โลกแชมป์โลกก็คือการที่คนที่เก่งๆที่สุดทั่วโลกมาแข่งกัน
คนนี้
ไอเนี่ยชนะสามปีติด
โอ้โห
ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด
จริงเหรอ
เออช่วงปีที่มันพีคๆอะมันชนะเป็นร้อยครั้งอะ
วันซะ โอ้โห
ซึ่งสำหรับนักชีวิตนักปั่นอะถ้าเกิดชนะ Grand Tour แบบชนะทัวร์เดอฟรองซ์ได้สัก สองสาม stage อะก็คือถือว่าชีวิตแม่งคือแบบเก่งแล้วแต่อันนี้คือชนะเป็นร้อยๆครั้งในการ sprint นึกออกป่ะมันก็เลยถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งที่แบบว่าเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของแบบวงการจักรยานไปเลยเราเราชอบเขามากเขาเป็นคนที่แบบ character ชัดเจนอะไรเงี้ย
ไอดอลของเรา
เออแล้วมีความ rockstar มีความสนุกมีความคล้ายๆแบบโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เหมือนเหมือนแบบไอรอนแมนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า มันก็เลยทำให้เราตอนนี้เราปั่นจักรยานแบบ
คนนี้เป็นคนที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่า
แรงบันดาลใจ
เออเป็นแรงบันดาลใจคนหนึ่งที่เราทำให้เราชอบมาก
อื
ใช่เออแล้วก็ก็เลยแบบมีเสื้อผงเสื้อผ้าเขาคนนี้ครับ
ม มีเสื้อผ้าด้วยมีเสื้อผ้าด้วยเหรอ
<laughs> มีเสื้อผ้าเขาด้วยมี มีเสื้อผ้าเขาด้วย Peter Sagan อ่า
อื
P
ม
P S อันนี้
อันนี้พอสลัดมาเนี่ย
ไอ้ได้ได้อยู่นะ
คุณแฟนคลับมาเนี่ย
ได้อยู่นะ
เฮ้ยแฟนคลับมาเนี่ย
เอาว่าขายต่อ
ไม่เอา ขอฟรี <laughs> นี่คุณเป็นแบบว่าแฟนคลับเขาขนาดนี้คุณ
เฮ้ยผมเป็นแฟนคลับมากก็คือจริงๆแล้วอยากจะเล่าว่าเขาน่ารักมากเลยนะ
เออ โอ้ไปเจอมาแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ได้เจอตัวจริงแต่เราอะชอบเขาถึงขั้นที่ว่าตอนเนล่าเกิดใหม่ๆอะมันมีรูปหนึ่งที่ Peter Sagan เขาเข้าเส้นแล้วเขาจะเป็นคนที่มีท่าแบบเฉลิมฉลองเวลาเข้าเส้นไหนแบบบางคนเขาก็จะแบบอย่างนี้บางคนก็จะแบบอย่างนี้ค่ะ
เออ
ไอ้นี่มันจะมีท่าแปลกๆมันบางทีก็จะเป็นแบบเหมือน hula girl อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออหรือบางทีแม่งก็แบบเหมือน running man เข้าเส้นอะไรเงี้ยเออมันจะมีท่าเฉลิมฉลองของมันแบบแปลกๆซึ่งมันมีท่าหนึ่งที่เราชอบมากคือท่า
อ๋อเหรอ เออ
hula girl จะทำอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ทำอย่างนี้
เออ
แล้วมันมีรูปหนึ่งที่เราถ่ายเนล่าตอนประมาณ สามสี่ เดือน
เป็นรูปนี้เหรอ
แล้วเนล่าทำอย่างนี้พอดี
เอาเหรอ
เราก็เลยตัดรูปมาแปะเราก็แท็กเขาใน story ใน ไอ จี
จริงเหรออ๋อ
เออ โดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเว้ยเพราะเราไม่คิดว่าเขาจะตอบเราอยู่แล้วไงเสร็จแล้วเขาก็แม่งตอบกลับมาเว้ยว่าแบบเนี่ยเขาอะเป็นแอดมินที่ดูเขาของ Peter Sagan ใน ไอ จี
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเขาว่าเห็นรูปนี้แล้วจากกันเห็นรูปนี้แล้วเขาชอบมากเขาอยากจะส่งของให้ขอที่อยู่ได้ไหม
อุ้ยขนลุกเลยอะ
โหเยี่ยเราแบบ
โอ้ยโอ้ยจริงเหรอ
จริงเราแบบเราแบบโหแล้วแล้วคนที่ที่เขาคุยกับเราชื่อฟรานซิสน่ามากนะก็คือเป็นแบบเป็นเหมือนแอดมินเพจของเขาแหละ
อ่า
แต่จากกันเขาดูหมดว่าเวลาใครโพสต์แท็กอะไรเขาอะ
อ่าเขาดู
เขาดูหมดแล้วเขาก็เห็นรูปนั้นแล้วเขาก็ชอบเขาเลยบอกว่าเขาอยากจะขอบคุณโดยการส่งหนังสือเล่มนี้มาให้
อ่า เชดเอ้ย
และเขาก็เซ็นมาให้ด้วยว่านี่ to Nut Devahastin คือชื่อผม
อ่า
The fastest cyclist in Thailand นักปั่นที่เร็วที่สุดในเมืองไทยโอ้
เอ้ยเฮ้ย
ยสุดยอดนะ
ตั้งแต่ดูจักรยานอะไรมานะผมว่าไอ้นี่แรงสุดว่ะ
เซ็นมาให้อะ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้นี่มันที่สุดอ่ะจริงๆเออนี่เขา
ชอบตรงพูดชื่อด้วยนักปั่นที่เร็วที่สุดในประเทศไทยว่ะ
เออ ก็คือแบบเขาส่งมาให้เว้ยแล้วเขาก็มีส่งแบบส่งหมวกเมือกเล็กๆน้อยๆมาให้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือแค่หนังสือเล่มนี้เล่มเดียวมันก็คือแบบที่สุดแล้วเพราะว่า
ไอดอลของเรานะ
หนังสือเล่มนี้มันคือชีวประวัติเขาแล้วพูดถึงแชมป์ทั้งสามสมัยที่เขาได้มา
เหรอ
ใช่ว่าแบบแต่ละปีอ่ะมันมีความพิเศษยังไงแล้วมันมีปีสุดท้ายเขารู้สึกเขาป่วยด้วยป่วยแล้วยังชนะ
แต่เขาสึกได้แชมป์
เจ๋งว่ะ
โอ้
เออมันคือมันคือมนุษย์ที่มันแบบไม่มีใครทำได้แบบเขาเราเลยรู้สึกว่าเออเราเลยชอบเขามากแล้วก็เก็บของหลายๆอย่างที่เป็นแบบเป็นคอลเลกชันของเขาอะไรเงี้ยเออ
เจ๋งว่ะเฮ้ยอันนี้ดี
ไม่ได้แค่ชอบเพราะว่ามันแบบโอ๊ยมัน rare item หรืออะไรเงี้ยแต่ชอบเพราะมันมีเหตุผล
ถ้าเกิดแบบลูกทำน้ำหกใส่เนี่ย
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมกูต้องร้องเพลงนี้เลยนะ
นี่เลย
บ๊ายบาย
เนล่า
ครับ
เรียกได้ว่าอย่าเรียกขิงเลยเฮ้ยนี่ไม่ธรรมดานะตรงลายเซ็นเนี่ยมันโคตรดีเออแล้วแล้วไอ้ไอ้หมวกปั่นจักรยานนี่มันแบรนด์อะไรนะเออ
เออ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  อ๋อหมวกจักรยานเนี่ย
<laughs> ฝากร้านได้เลยฝากร้านได้เลย
อ๋อไหนๆก็ฝากกันนะ
ฝากเลยเดี๋ยวฝากให้เลยเออดูดู
ฝากธุรกิจเลยแล้วก็คือจริงๆอ่ะผมก็ทำทำแบรนด์เมื่อก่อนทำแบรนด์เสื้อผ้าจักรยานแต่เดี๋ยวนี้ก็คือลดลงเหลือแค่หมวกจักรยานอย่างเดียว
อ่า
เป็นแบรนด์ชื่อ Never Stop Pedaling
ของเขาดีนะจ๊ะ
ใช่คืออย่างนี้เมื่อก่อนอ่ะเราก็ใช้ของนอกเว้ยแล้วเราขอรู้สึกว่าของนอกซื้อมาแบบใบละเราไม่ได้ว่านะแต่เรารู้สึกว่ามันแบบวัสดุมันไม่ค่อยดีไงขางในมันบางแล้วก็มันไม่ซับเหงื่อประเด็นคือมันไม่ซับเหงื่อ
มัน้บางกว่าเนอะ อ๋อ อ่า อ่า
เมืองไทยเวลาเราใส่เราต้องการฟังก์ชันนี้ก็คือผมก็เลยทำข้างในเห็นปะมันจะเป็นแบบแถบซับเหงื่ออันนี้ซับเหงื่อดีมากใช่
อืม อ๋อมีแถบซับเหงื่ออ๋อ
เวลาใส่ก็คือเน้นหลักๆแล้วก็คือไว้ใส่แบบเที่ยวเวลาแบบเดินเที่ยวไลฟ์สไตล์ธรรมดาก็ได้หรือใส่ปั่นจักรยานไว้ข้างใต้หมวกกันน็อกก็ได้
อ๋อ แล้วอย่างที่คนจะซื้อต้องไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ซื้อได้ที่ใน ไอ จี เลยนะครับ Never Stop Pedaling หรือว่าจริงๆแล้วใน Lazada ใน Shopee ก็มี
มีใช่ไหม
Shopee ก็มี
Lazada Shopee เลยก็ก็ search ชื่อเลยนี่
มี Never Stop Pedaling
อ๋อโอ้โหวันนี้ได้เจอแต่ของแร่ๆ
อ่า
โอ้โหแพงมากเลยเนี่ยอยากใช้คำนี้มากเลยเป็นล้านเลยเหรอ่ะแพ้สามคันน่ะ
ไม่กี่ไม่กี่เบอร์หรอกครับไม่กี่เบอร์
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณพี่ภูมิมากนะครับ
ขอบคุณครับพอสขอบคุณขอบคุณทุกคนครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงครับผมขอบคุณมาก
เออ เฮ้ยเดี๋ยวฝากหมวกไปให้ไปให้น้องให้หลานใส่ด้วย
หรอน้องโฮมเหรออืมแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
น้องโฮมใส่ อันนี้ให้มึงใส่
ว้
ร้องดีร้องร้องเออ
อืม
เออนะเอ้ยได้ว่ะ
ได้ปะวะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้พอชไปคุยขิงบ้านใครเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับช่อง Porshe Saran Channel นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญนะวันนี้ก็มา
ครับ
ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ มีมีอีกที่นึงนะอยากแนะนำ
ใครอ่ะ
ป้าที่เขียงที่ตลาดขายขิง
โอ้ยโอ้ อันนี้ได้ขิงแน่นอน
อ่าได้ขิงแน่นอนมันมีจักรยานรุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำให้พอซื้อมาก
เนี่ยเอาอีกแล้ว จักรยานที่บ้านผมอะเสือภูเขาอะ
เออ
พังหมดแล้วอะ
เพิ่งจอดทิ้งเฉยๆเลยฮะ
ยี่ห้อใจแอนอะซื้อมาห้าหมื่นอะว่าจะเอาไปซ่อมอยู่มีร้านป่ะ
ใจแอนเออ เออ มี
ซ่อมสักไม่ถึงหมื่นได้ไหม
ไม่ถึงหรอก
ฮะปล่อยต่อห้าหมื่น เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงทำอะไรอะ
<laughs> เอ อ
มึงชนอะมึงชนจักรยานเลย